สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง อัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสี สวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้ใบกลมนะครับ เป็น มิเนียนนะครับมิเนียนนะฮะ มิเนียนกระถางละ300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากต้นที่1ก่อนนะครับ300 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5 ครึ่งแล้วก็กระถาง6นะครับ แต่กระถาง6ผมจะอยู่ที่350นะครับ เพราะว่าน้องเป็นแม่พันธุ์แล้วเนาะครับเนี่ยครับ2กระถางเนี่ยใบกลมๆนะครับผมกระถางละ300นะครับ มิเนียนนะครับใบหนาก้านแข็งเลยนะครับผม นะโอ้โหอันนี้กลมบล็อกล็อกเลยครับกระถางละ300นะครับ 5.5 นะครับนะ ต่อมาตัวนี้เป็นใน สายใหญ่หน่อยนะครับนะ350นะครับผมเป็น น้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับใบกลมๆนะครับ ฟอร์มสวยๆนะครับใบกลมมากเลยนะ ต่อมามีทไวไลท์อยู่ต้นหนึ่งนะครับผมนะครับแบ่ง300 บาทนะครับผมทไวไลท์นะครับผมทไวไลท์นะฮะอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับ นะ300 บาททไวไลท์นะครับนะไม้ใบกลมเหมือนกัน นะฮะ ต่อมาก็เป็นทองสุวรรณชาตินะครับผมทองสุวรรณชาตินะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับ จะมีทอง อภิชาตินะครับผมกับทองสุวรรณชาติ อันนี้ทองสุวรรณชาติจะราคาแบบยังสูงอยู่นะครับผมนะกระถางนี้นะครับอยู่ในกระถาง5 ครึ่งแบ่งอยู่ที่290นะครับ290นะมีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ราคา290ทองสุวรรณชาตินะครับผม นะทองสุวรรณชาตินะครับ290นะฮะ290 บาทนะพ่อค้านิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เพื่อเอามาขึ้นอะไรให้ กระถางนี้เป็นทองคูณนะครับผมนะครับ อยู่ที่250นะครับ ทองคูณกระถาง6นะครับ เป็นไม้ที่ด่างสวยมากเลยมีเสน่ห์นะครับนะทองคูณนะครับ ต่อมาเป็น ปีศาจนะครับผม ปีศาจ ลูกตาลนะครับผมผ่าจากลูกตาลเลยนะ ก็ เริ่มมาแล้วนะครับผมนะกำลังเก่งนะครับ แบ่งอยู่ที่190 บาทนะครับนะฮะ190 บาทนะครับ นะ ปีศาจลูกตาลนะครับผมนะครับ190 บาทนะครับ อันนี้ก็ลูกตาลนะครับ แต่มันคนละหน้านะครับผมตัวเนี้ย ไม้ค่อนข้างหัวใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าน้องเพิ่งทิ้งดอกไป นะ ปีศาจลูกตาลลูกตาลใบจีบ นะครับ กระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับผม150 บาท ต่อมาเป็นแจ็ค แดเนียลนะครับผมนะครับแจ็คแดเนียล190 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับ กระถางนี้เป็นกู๊ดไนท์นะครับกู๊ดไนท์ 150 บาทนะครับผมนะ กูดไนท์150 บาทนะครับกูดไนท์ ราคา150 บาทนะครับผมนะ ในราคา150 บาทกูดไนท์นะครับ มีแบ่ง4กระถางนะครับผมนะครับ150 บาทกูดไนท์นะครับYesterday นะครับผม yesterday นะ ผมจะเรียกยากเลย yesterday นะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่250นะครับผม yesterday นะครับ ในราคา250 บาทนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับ อยู่นี่อีกต้นหนึ่ง ทอง สุวรรณชาตินะครับผมทองสุวรรณชาติกระถางนี้250นะครับ ต่อมาเป็นโรส กระถาง <coughs> กึ่งแผงนะครับผมเป็นแผงๆนะครับ โรสแผง150 บาทนะครับผมนะ หลังเต่าให้290นะครับผมไม้ใหม่เลยนะหลังเต่า นะครับหลังเต่า นะ หลังเต่าเป็นไม้ด่างที่สวยมากเลยนะครับผมใบหนาก้านแข็งนะครับ290 บาท2ต้นนะครับมีแบ่ง2ต้นนะครับ290 บาทไม้ใหม่นะครับ นะ ใบไผ่ขนนกด่างนะครับใบไผ่ขนนกด่าง70 บาทนะครับผม70 บาทนะกระถาง6เนาะไม้หัวใหญ่แล้วล่ะขนนกด่าง สวยๆนะครับผมนะครับ นะ70 บาทนะครับผมนะ ต่อมาเป็น มีกับไม้ใหม่นะครับนะไม้แหล่กำลังโด่งดังในขณะนี้นะครับ เพชรเกล็ดแก้วนะครับผมนะครับเพชรเกล็ดแก้ว นะ เอาไป390นะครับนะขาดทุนเลย ขาดก็ขาดครับผม นะ ต่อมาเป็น Fairy Pink นะครับ Fairy Pink นะครับนะเป็นไม้ใหม่เช่นกันนะครับ Fairy Pink 200ถ้วนแล้วกันนะผมไม่เอา200ถ้วนนะครับผม กระถางละ200 บาทนะครับ Fairy Pink Fairy Pink นะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดผมเลี้ยงไว้ ครึ่งค่อนปีละนะซื้อมาตั้งแต่กระถาง4เอาลองมาเปิดตัวดูนะไม้เมล็ด นะครับ กระถางนี้นะครับ250นะครับผมนะ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะน่าจะหัวใหญ่แล้วล่ะนะครับผมนะฮะ ไม้6-7 เดือนนะครับต้นนี้นะครับ ด่างเสถียรดีเหลือเกินนะครับน่าเอาไปผ่าไล่ดูนะครับจดซื่อนะครับ นะกระถางนี้นะครับแบ่งเมื่อกี้ผมลืมราคาละอันนี้ก็ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด นะมันเป็นแบบ ต้นมันใหญ่แล้วนะใครจะเอาไปต่อยอดนะฮะแล้วไปผ่าไล่แล้วก็ทำจำนวนนะครับผมนะครับ กระถางละ250นะครับไซส์แม่พันธุ์เนาะครับผมกระถางละ250 บาทไม้เมล็ดนะ2ต้นครับผมอันนี้6 นาทีแล้วเหรอจ๊ะ ลูกปีศาจแดงนะครับ ลูกปีศาจแดง นะครับ สวยมากเลย กระถางนี้นะครับ250นะครับงานหัวแล้วนะตัวนี้ก็ได้ ทองคำขาว ทองคำขาวคิด180นะครับกระถาง6ครับงานหัวนะครับผมทองคำขาว นะกระถางละ180นะสามกระถางนี้นะครับผม แฟรี่พิงค์อยู่นี่นะหนึ่งต้นนะครับ แฟรี่พิงค์ต้นนี้สวยนะครับ200 บาทนะครับผมแฟรี่พิงค์นะครับ แสงจันทร์แผงนะครับแสงจันทร์แผงนะ120 บาทนะครับผมเหลือต้นเดียวครับ เดี๋ยวมาดู ธิดาลูซิเฟอร์และหรือปีศาจแผงเนาะ นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่250 บาทนะครับผมนะครับ มันจะกึ่งลูกตาแล้วก็กึ่งปีศาจแผงนะครับธิดาลูซิเฟอร์นะครับ250นะครับผมนะธิดาลูซิเฟอร์ พลอย กระถางนี้เป็นพลอยลินดาครับผมพลอยลินดาด่างโคลซิกนะครับผมนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับผม <coughs> พลอยลินดา200 บาทนะครับ แฮปปี้เนตนะครับผมแฮปปี้เนต แฮปปี้เนต160 บาทนะครับผม นะขอสัก10 บาทแล้วกันนะครับ ไม่น่าเกลียด นะแฮปปี้เนตนะครับผมอยู่เย็นเป็นสุข160 บาทนะครับผม160 บาท หอคำหลวงหอคำหลวงนะครับแบ่ง 70 บาทนะครับผมหอคำหลวง70 บาทนะครับ ปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงนะ ออกมินมินนะครับผมต้นนี้นะครับ อยู่ที่120 บาทนะครับผม120 บาท นะณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์150 บาทนะครับผม ลูกพีชชมพูนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับต้นนี้ นะ เอาไปลุ้นดูนะครับลูกพีชชมพูนะครับ ไม้เมล็ดนะครับลูกพีชชมพู150 บาทนะครับผม150 บาทลูกพีชชมพูนะครับ ไม้เมล็ดครับผมไม้เมล็ด150 บาทนะครับ นะมี2ต้นนะครับผมนะครับ ลูกพิษนะครับ กระถางละ150นะครับ มันจะเวลาโตมันจะ เนี่ยครับลูกพิษจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะ ต้นนี้อยู่ที่600นะครับผม600 บาทนะครับต้นนี้ลูกพิษชมพูอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมนะ ผมแยกหน่อออกมานะ สามเกอ สามเกอ สามเกออยู่ที่200 บาทนะครับผมสามเกอนะครับ กระถางนี้เป็น ไส้แดงนะครับผมนะครับเกสรภูมิลินนะครับเกสรภูมิลินไส้แดงนะ ตัวนี้มันแผงนะครับผมนะครับ110 บาทนะครับผมนะเหลือต้นเดียวครับขอโทษที ลูกไม้ใบกลมนะครับผมลูกไม้ใบกลมนะครับ200 บาทนะครับกระถางนี้นะ200 บาทด่างดีซะด้วยนะครับผมนะ ใบกลมเม็ดลึกนะครับผม อึ่งนะครับอึ่ง ตัวนี้ให้อยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ ลูกของพิษชมพูนะครับผมนะครับลูกของพิษชมพูอันนี้เหลืองมาแล้วนะครับผมนะหลอดใหม่นะครับ ลูกพิษชมพู150 บาทนะครับผม กับลูกทศกัณฐ์นะครับผมลูกทศกัณฐ์นะฮะ กับศิลาหุ้มทองนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับลูกทศกัณฐ์กับศิลาหุ้มทองนะครับ โรสแผงนะครับ150 บาทนะครับโรสแผง เกสรภูมิลินนะครับนะ เกสรภูมิลินต้นนี้นะครับ120 บาทนะครับ120 บาท นะแม่พันธุ์นะครับผม เกสรภูมิลินกระถางนี้นะครับ120 บาทนะครับผมนะ หรือว่าเกสรภูมิลินกระถางนี้นะฮะเกสรภูมิลินกระถางนี้แบ่ง80 บาทนะครับผม80 บาทเกสรภูมิลิน ครับเดี๋ยวผมแบ่ง ฮันเตอร์มูน ท่านผู้ชม ตัวนี้ฮันเตอร์มูนสวยมากนะครับ ฮันเตอร์มูน250นะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับ ครับวันนี้สวัสดีนะครับ ฝนมาครับ